สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกาญจนา ท้าวประสิทธิ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนการกุศลหลวงปู่ศรีจันทร์ วัณณาโภ วันนี้จะมาทำคลิปวิดีโอ ตั้งแต่ตื่นนอนถึงตอนเย็นเราทำอะไรบ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์ค่ะ วันนี้ก็จะมาอาบน้ำไปโรงเรียนกันค่ะ ขั้นตอนแรกไปแปรงฟันกันเลยค่ะ ล้างหน้าเสร็จแล้ว แปรงฟันเสร็จแล้ว ต่อไปอาบน้ำค่ะ ก็แต่งหน้าไปโรงเรียนนะคะ แต่งจิ๊บๆค่ะ แต่งง่ายๆ ไม่ต้องเข้มมาก ต่อไปก็จะเป่าผมนะคะ ต่อไปก็ไปทำผมกันเลยค่ะ ไปเจอกันอีกทีตอนแต่งตัวนะคะ วันนี้ก็เวลา 6:50 นะคะ กำลังจะไปโรงเรียนค่ะ ไปโรงเรียนกันเลยนะคะ เราไปเอารถกันเลยค่ะ เจอกันที่โรงเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเข้าแถวค่ะ เข้าแถวตอนเช้านะคะ ก็มาสายค่ะ เลยได้ยืนตรงนี้ค่ะ มาสายแค่ไม่กี่นาทีเองทุกคน โทษของคนมาสายค่ะ รดน้ำต้นไม้ค่ะ เล่นน้ำแต่เช้าเลย อันนี้ก็ต้นไม้นะคะ เช้าวันศุกร์ค่ะ ตอนนี้ก็เวลา 9 นาฬิกานะคะ ก็นอนเรียนคาบแรกค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ต้องโชว์ไหม โชว์ผลงานพักเที่ยงนะคะกำลังจะกินข้าวค่ะ ตอนนี้ก็กำลังรอเรียนช่วงบ่ายนะคะ ก็ถ้าเรียนช่วงบ่ายเสร็จแล้วก็เข้าแถวกลับบ้านค่ะกำลังเข้าแถวเลิกเรียนค่ะ ทุกคน
อยู่พบครูก่อนนะครับ
เข้าแถวเสร็จแล้วนะคะ ก็ขออนุญาตขับรถกลับบ้านนะคะ ตอนนี้นะคะก็ติดไฟแดงอยู่กำลังจะกลับบ้านค่ะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ